ทำเอากองละครวุ่นถึงกับหมายหัวจะไม่จ้างอีก รวม 4 นางเอกที่ได้รับบทแทนตัวจริงที่ถอนตัวไปจะมีเรื่องไหนกันบ้าง 1. พรีม รณิดาขึ้นแทนฉายานางเอกส้มหล่นมานานพอสมควร และปัจจุบันได้รับฉายาใหม่คือนางเอกรับเหมาสำหรับนางเอกสาวพรีม รณิดานั่นเอง ที่มักถูกทาบทามให้เสียบแทนนางเอกคนอื่นอยู่หลายต่อหลายครั้ง ทั้งผลงานละครและงานโฆษณา โดยล่าสุดนางเอกมากฝีมือแมทภีรนีย์ขอถอนตัวจากละครเดือนประดับดาวทำให้บทนี้ตกเป็นของเธอสาวพรีมเลยถูกเมาส์อีกครั้งว่าเจ้าตัวไม่สามารถต่อรองบทได้ก็เลยต้องรับเหมาละครแทนนางเอกคนอื่นตลอดแต่สาวพรีมก็เคยออกมาเคลียร์ไปแล้วว่าส่วนตัวมองว่าเป็นโอกาสมากกว่าเพราะละครทุกเรื่องอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงกว่าจะมาถึงจุดที่ลงตัวที่สุดได้จะต้องมีการคัดเลือกตัวละครแต่ละตัวละครมาก่อนอยู่แล้วค่ะ 2. มิ้นต์ ชาลิดากลายเป็นประเด็นร้อนแรงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสาวมิ้นต์ ชาลิดาที่บังเอิญจะต้องมาเสียบละครแทนนางเอกพึ่งใหญ่ช่องอย่างสาวเชียร์ที่คำพรในละครฟ้าฝากรักที่ก่อนหน้านั้นทางผู้จัดวางตัวไว้เป็นสาวเชียร์และหนุ่มเต้ยพงศกรนำซ้ำยังถูกกระแสบางส่วนต่อต้านอยากให้เชียร์มาสวมบทนี้ให้ได้แต่ทั้งนี้สาวเชียร์เปิดปากแล้วว่าเป็นฝ่ายขอถอนตัวเองเหตุเพราะคิวไม่ตรงกันค่ะอย่างไรแล้วก็ขอให้เข้าใจทุกฝ่ายแล้วกันนะรับรองว่าละครเรื่องฟ้าฝากรักโดยเต้ยมิ้นทั้งคู่จะไม่ทำให้แฟนคลับต้องผิดหวังแน่นอนค่ะ 3. จั๊กจั่น อคัมย์สิริมาทางด้านนักแสดงสาวลุคเซ็กซี่ไม่น้อยอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิริกันบ้างดีกว่ากับการต้องสวมบทในละครตุ๊กตาที่นักแสดงสวยดุจเจ้าหญิงอย่างสาวศรีริต้าเจนเซ่นเคยถูกวางตัวไว้แล้วและมีภาพ fitting ไปเรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากสาวริต้าขอถอนตัวนะสิคะบทบาทนี้จึงตกไปอยู่ในความสามารถของจั๊กจั่นเนื่องจากตอนนี้เธอกลายมาเป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัวแล้วด้วย 4. มิว นิษฐาเรามาปิดท้ายที่นางเอกยิ้มสวยทุกมุมอย่างมิว นิษฐากันเลยดีกว่าค่ะกับการที่ต้องมาสวมบทบาทนางเอกแทนสาวเบลล่ารานีเนื่องจากเจ้าตัวคิวไม่ได้เพราะติดถ่ายปีแก้วนางหงไปแล้วบทบาทของณัฐมนก็เลยพลิกผันกลายมาเป็นสาวมิวโดยปริยายงานนี้บอกเลยว่ากระแสด้านบวกทั้งนั้นเมื่อรู้ว่านางเอกที่มาเสียบแทนในละครด้วยแรงอธิษฐานนั้นคือสาวมิวทั้งความสวยคมและฝีมือที่พัฒนาขึ้นทุกวันจะไม่ให้แฟนๆยิ้มแก้มแทบแตกได้อย่างไรกันเนาะจดจ่อรอดู